ต้องส่งต่อนะ ถ้าใครโยนก็จับคนนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวขอเพลงนะคะ อ่ะ อ่ะอยู่ที่ใคร ทัศทัศนีใช่ไหม อ่ะแนะนำตัวก่อนลูก แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ
โตไปจะเป็นอะไรแล้วจะอะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก ชื่อยิ้ม ชื่ออะไรคะ อ่าน้องชื่อยิ้ม ชื่อยิ้มเหรือลูก ชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร หนูหนูชื่ออะไร คนสวย ชื่ออะไรคะ อ่าข้ามเลยดีกว่าเอาน้องคนนี้เลยเสื้อแดง ชื่ออะไรลูก
หนูชื่อเด็กหญิงพรสวรรค์ค่ะ
อ๋อเด็กหญิงพรสวรรค์อยู่ชั้นอะไรลูก
ชั้นป สองค่ะ
ชั้นปสอง แล้วโตขึ้นอยากอยากจะทำอะไรเป็นอะไร
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นหมอ ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ
หมอหมออะไรหมอไม่ไหนหมอหมอสัตวแพทย์
อ่าแล้วอยากอยากเป็นหมออะไรพระอาจารย์ถามอยากเป็นหมออะไร มันมีหลายหมอ อยากเป็นหมออะไร หมอฟัน หมอตา หมอเสริมความงาม หมอผ่าตัดหรือว่าเป็นหมอนวด เป็นหมอนวดโอเค โอเคอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยแจกขนมไหมคะพระอาจารย์
อ่าได้ได้แจกแจกแจก
อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์เอาขนมมาให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ครูกบเอาให้ก็ได้ลูก อ่ะเปิดขอเพลงหน่อยครับ อ้าวคืออ่า เอาของใคร อ่าตัวเสื้อดำไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวทุกคนฉีดยามาแล้ว
อ้าวไม่ไม่ไม่
อ่าไม่ค่ะครูกบเอาครูกบเปิดเลยครูกบคะฮัลโหลแต่ยังไม่ได้ยินครูกบ
ตอนนี้มีคนดูหลายล้านคนและพวกเรารีบบอกความใฝ่ฝันอยากจะเอาอะไรอยากจะเป็นอะไรรีบบอกมาบอกมา บอกไปเลยให้เลย เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อยเดี๋ยวเวลาจะหมด
นู่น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 เสื้อดำเสื้อดำอ่ะหนูชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะอ่าเอาการ์ตูนก็ได้ลูกอะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทาการ พุฒนาเลิศค่ะ อยู่ชั้นม สองค่ะ
ความใฝ่ฝัน
ความความใฝ่ฝันการ์ตูนอยากเป็นอะไรลูก
เอ่อ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นก็เป็นครูประถมคณิตศาสตร์ค่ะ
อ๋ออยากจะมาต่อเนื่องจากคุณแม่ไหมลูก
อยากจะมาเป็นผอโรงเรียนเกษตร
ได้ค่ะ
<laughs> ได้อยู่อยากมาเป็นผอที่นี่นะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ทำบ้านหลังใหญ่ให้เลยจะจากเล็กๆเดี๋ยวทำหลังใหญ่ๆรอการ์ตูนเลยแล้วอยากจะไปเที่ยวอินโดไหมคะ
อยากค่ะ
อ่าพระอาจารย์การ์ตูนอยากไปเที่ยวอินโดด้วยปิดเทอมเมื่อไหร่คะ
ได้ได้มี มีแม่บุญธรรมอยู่
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจถ้าปิดเทอมปุ๊บให้แม่โทรหาพระอาจารย์ทันทีเลยนะคะเนี่ยเราเรามีไลฟ์สดเป็นพยานละเดี๋ยวปิดเทอมปุ๊บเราไปเลยนะอ่าโอเคขอบคุณค่ะตบมือให้พี่การ์ตูนหน่อยอ่าขอเพลงหน่อยค่ะแม่โยมแม่โยมอ่าเสื้อเขียวแหละเสื้อเขียวเสื้อเขียวอยู่อ่ะอ่าเสื้อเขียวใช่อ่าอ่าเสื้อเขียวเป็นไงลูกเป็นไงชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนมาจากไหน
ต่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Thailand ครับ
มาจากไหนลูก
พม่าครับ
อ่าตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะอยู่ชั้นอะไรอย่าบอกว่าอยู่ชั้นสองของอาคารนี้นะไม่ใช่หนูเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
วัยรุ่นศึกษาครับ
วัยรุ่นศึกษาอ๋อเป็นห้องพิเศษวัยรุ่นศึกษาโอเคแล้วความใฝ่ฝันหนูอยากเป็นอะไรคะ
นักมวย
อยากเป็นนักมวยอยากเป็นครูมวยใช่ไหมคะอ่าแล้วต้องมาอยู่และพัฒนาโรงเรียนเราไหม
ครับ
มาต่อครูดวงเลยใช่ไหม
ก็ได้ครับ
ก็ต้องตกลงกับพี่การ์ตูนนะว่าพี่การ์ตูนจะมาเป็นผอที่นี่ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะรู้เปล่า
อยากอยากไปเจอบัวขาวไหมถามสิ
แล้วอยากไปเจอบัวขาวไหม
อยากไปเจอครับ
เออโอเคเดี๋ยวมีถ้ามีโอกาสเชิญบัวขาวมาโรงเรียนเราดีไหม
อยากอยาก
ดีครับ
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเขียนจดหมายหาบัวขาวเนาะเดี๋ยวนี้โซเชียล
มา มามาค่ายค่ายเรา
ติดต่อบัวขาวง่ายนิดเดียว
ครับ
โอเคอ่ะขอเพลงหน่อยค่ะ
อ้าวสามสองหนึ่งส่งไปเลยส่งไปเลยไม่ต้องหรอกเลย
พี่คนสวยอ่าเดี๋ยวต้องรอพี่คนสวยก่อน
คนไหน
อ่าพี่คนสวยชื่ออะไรคะ เอาไมค์ใกล้ๆปาก
ชื่อธนิดาค่ะ
ชื่อเล่นอะไรลูก
โนนค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากเมียนมาบ้านปล้านกลางค่ะ
โอ้แล้วหนูมากี่ปีแล้วพูดไทยชัดมาก
ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ
อ๋อสองสามปีอ๋อมาพร้อมกับมาพร้อมกันไหมลูกอ๋อไม่อ่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหมอพยาบาลค่ะ
อ๋ออยากเป็นหมอพยาบาลต้องตั้งใจเรียนนะแล้วต้องช่วยงานครูดวงกับคุณครูที่นี่นะ
ถ้าเป็นหมอพยาบาลนี่ อาจารย์อาจารย์คิดพิเศษเตรียมพิเศษให้
อะไร โอเค ไม่มีอะไรละ ขอเพลงด้วยอ้าวขนมได้ยัง อ้าวเจอใคร สายใจ อ่าสายใจก่อนลูกเอาสายใจ